ก่อนหน้าที่จะเข้าคอร์สนะคะ น้ำหนักประมาณ หกสิบเจ็ดกิโลค่ะ
สอง
ตัวเราไม่ใหญ่ก็จริงค่ะ แต่อู้ท้องนี่เดินไปเดินมาเขานึกว่าท้อง ห้า เดือน หก เดือน กินจุกจิก คืออะไรที่อยู่ซ้ายขวาระหว่างมือเนี่ย หยิบได้เป็นหยิบเข้าปากนะคะ แล้วด้วยความที่เรานั่งทำงานในออฟฟิศค่ะ มันร่างกายมันไม่ได้ขยับลำไส้เรามันไม่ได้ขยับอยู่มาสองปี จากน้ำหนัก หกสิบ โลขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ กิโลได้เลย
โอ้โหขึ้นมาสิบกิโลเลย
คือแบบ ใช่ค่ะ แล้วมันไปลงอยู่ที่เดียวคือหน้าท้องค่ะที่อื่นยังออกแบบว่านิดๆหน่อยๆค่ะ
อ๋อ
แต่หนักสุดคือหน้าท้องใส่เสื้อผ้าตัวเล็กไม่ได้ เราไม่มั่นใจในตัวเอง เราไม่กล้าออกไปไหนเลย เพราะนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้ำตัดสินใจมาเข้าคอร์สกับน้ำเป็นพนักงานออฟฟิศที่เป็นสายบุฟเฟ่ ติดหมูกระทะติดชุดปิ้งย่างบุฟเฟ่พวกอาหารทะเลชอบมากนะคะถึงมีความรู้สึกอยากจะกินอยากจะกินทั้งๆที่รู้ว่ามันกินแล้วอ้วนนะคะ
อืมอืมอืม
กินแล้วน้ำหนักขึ้น แต่มันก็ยังอยากจะกิน แค่นั้นยังไม่พอค่ะนะเป็นคนที่ติดหวาน ติดน้ำอัดลมหนักมากวันหนึ่งน้ำกินได้ถึงสี่ลิตรถามว่ามันมันกินแล้วมันอันตราย แต่มันห้ามปากไม่ได้น้ำมาลองมาเยอะมากเอออยากลดน้ำหนักนะ แต่เรื่องออกกำลังกายนี่ตัดออกไปเลยเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มออกกำลังกายไม่มีเวลา จนสุดท้ายเข้าคอร์สก็ได้ลอง แซด เอส Pro ก็เริ่มต้นของวันแรกก็คือกินช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกา ผลปรากฏว่า จากปกติที่เป็นคนที่ ซ้ายทีขวาทีอยากกินนู่นอยากกินนี่น้ำกินโค้กช่วงประมาณนั่นแหละช่วงประมาณเวลานะแต่ตอนนี้พอกิน
อืม
แซด เอส Pro ไปไม่มีความรู้สึกอยากกินโค้กเลยนะคะ
อืมอืม
ซึ่งระยะเวลาที่เข้าคอร์สมาหนึ่งเดือน จากที่กินโค้กวันละสี่ลิตรนี้ไม่แตะโค้กเลย ไม่มีความรู้สึกว่าอยากกินโค้กเลย น้ำเป็นคนที่ก็คือน้ำหนักเพิ่มจริงแต่ว่ามันไม่ได้ออกที่ส่วนอื่นออกที่พุงนะคะ ซึ่งพุงน้ำอาจจะยื่นเลย พอกิน แซด เอส Pro เข้าไปอาทิตย์แรกเริ่มยุบขึ้นมาหน่อย พอเข้าอาทิตย์ที่สองที่สามอ่าเรารู้เริ่มรู้สึกได้แล้วว่าเออพุงมันหายไปนะ มัน fit firm ขึ้นนะคะ รู้สึกดีมากๆนะคะ ว่าสัดส่วนเราเล็กลงนะคะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ยืนยันให้น้ำได้รู้ว่า แซด เอส Pro มันทำได้
ลงไปกี่นิ้วนะคะ
สามนิ้วค่ะทุกคน ซึ่งประทับใจมากๆ
อืม
พยายามลดมานานมากแล้วค่ะไอ้เรื่องหน้าท้องเนี่ยมันลดยากจริงๆ
อืมอืม
คือทางแฟนน้ำเนี่ยเขาน้ำหนักเยอะ ในเมื่อเราสุขภาพดีแล้ว เราก็อยากให้แฟนเราสุขภาพดีด้วย เราก็เลยเอาแฟนเราเข้าคอร์สด้วย